ลูฟี่ร่างเทพนิกะร่างในอดีตที่เคยเป็นที่หวาดกลัวของคนทั้งโลก สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง และก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลย ตอนนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่เรานั้นรู้ได้อย่างชัดเจนในเรื่องวันพีชสิ่งที่รัฐบาลโลกนั้นนะครับพยายามจะปกปิดไม่อยากให้ทุกคนนั้นรับรู้ หรือผู้คนนั้นนะครับไปถึงจุดๆนั้น คือการรู้เรื่องราวในอดีตช่วง 100 ปีที่ว่างเปล่า หรือเมื่อ 800 ปีที่แล้ว ซึ่งแน่นอนนะช่วงเวลานั้นน่าจะเป็นช่วงที่รัฐบาลโลกนั้นทำแต่ละสิ่งแต่ละอย่างต้มยำตำบอลมากที่สุดนะครับเท่าที่หน้าประวัติศาสตร์วันพีชนั้นเคยมีมา ซึ่งในตอนนั้นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะนั้นนะครับก็คือพวกเผ่ามังกรฟ้าเอ๋อเหลอที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันนี้นี่แหละก็คือบรรพบุรุษนะครับของเผ่ามังกรฟ้าเกิดเป็นตระกูลออกมานะครับ20 ตระกูลนะครับแล้วก็ตกลงกันคือตระกูลพวกนี้ก่อนหน้านี้ก็เป็นราชาแต่ละอาณาจักรใช่ไหมตกลงกันว่าเฮ้ยพวกเราเนี่ยสละไปเลยไม่ต้องเป็นราชาแล้วนะครับเราไปในจุดที่มันเหนือไปกว่าสูงไปกว่านะครับคือการเป็นเผ่ามังกรฟ้า เป็นราชวงศ์นะครับที่อยู่จุดสูงสุดนะครับสูงนะครับเสียดฟ้าจนไม่มีใครนั้นสามารถจะสัมผัสจะแตะจะเอื้อมหรือว่าจะเขย่งเข้าไปหาได้นะครับเลยทำให้นะครับเกิดระบบเผ่ามังกรฟ้าเกิดขึ้นนะครับและระบบนี้นะครับเป็นระบบที่ชอนชัยโลกวันพีชมาโดยตลอดเลย พวกเขานั้นกินดีอยู่ดีนะครับมีเค้กมีอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ดีมากๆเลยในการกินนะครับแตกต่างจากประชาชนต้องอดอยากนะครับไม่มีจะแดกเลยก็ว่าได้นะครับและนี่แหละครับมันเลยเป็นสิ่งที่ทำให้ทำไมกันช่วง 800 ปีที่ผ่านมานี้ฝั่งรัฐบาลโลกพยายามจะกดนะครับไม่ให้ใครนั้นโงหัวขึ้นมาได้ เพราะไม่อย่างนั้นระบบนะครับที่ไอ้พวกนี้เนี่ยสบายซะเหลือเกินเนี่ยมันจะหายไปจากโลกใบนี้ แต่แน่นอนนะครับสิ่งหนึ่งและการที่ฝั่งรัฐบาลโลกหรือคนทั้งโลกนั้นเคยหวาดกลัวมาก่อนในอดีตนะครับจนถึงขนาดที่ต้องลบเรื่องราวตรงนี้ออกไปจากหน้าประวัติศาสตร์ คือการมีอยู่และการของพลังผลปีศาจสายโซออนพันสัตว์มายานะครับอย่างผลฮิโตฮิโตโมเดลนิกะนะครับอีกหนึ่งสุดยอดพลังผลปีศาจในโลกวันพีชที่เคยสร้างความปั่นป่วนนะครับในช่วง 100 ปีที่ว่างเปล่า หรือเมื่อ 800 ปีที่แล้วนะครับซึ่งโอเคในตอนนั้นนะครับที่ฝ่ายรัฐบาลโลกเป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะไปนะครับแต่แน่นอนนะครับมันคงเกิดเรื่องบรรลัยมากๆเลยนะครับถึงขนาดที่ทางด้านฝั่งนะครับผู้ที่ใช้พลังผลนิกาก่อนหน้านี้ อาจจะเป็นฝ่ายที่เคยเกือบได้รับชัยชนะแล้วนะครับซึ่งถ้าให้เดานะไอช่วง 100 ปีที่ว่างเปล่านั้นนะไอคนที่ใช้นะครับพลังผลปีศาจนี้ก่อนหน้านี้นะครับก็คงจะเป็นนะครับทางด้านของจอยบอยเพราะว่านะครับในเรื่องเนี่ยก็มีการ mention ถึงค่อนข้างชัดเจนเลยนะว่าพลังผลปีศาจนี้เคยหนีจากฝั่งรัฐบาลโลกมากว่า 800 ปี ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นพยายามจะเอามันมาให้ได้แต่ไม่สามารถเอามาได้โดยตลอดเลย เท่ากับว่ามันเคยมีคนกินนะครับในช่วง 100 ปีที่ว่างเปล่านะครับและแน่นอนคงจะหนีไม่พ้นสำหรับจอยบอยซึ่งความพ่ายแพ้ของจอยบอยนั้นนะครับเรายังไม่รู้นะว่าพ่ายแพ้ได้ยังไงนะครับแต่นะครับมันก็มีจดหมายขอโทษใช่ไหมที่จอยบอยนะครับในช่วง 100 ปีที่ว่างเปล่านั้นทำไม่สำเร็จนะครับแล้วก็ไปขอโทษเจ้าหญิงมนุษย์เงือกในยุคสมัยนั้น ซึ่งอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือในช่วง 100 ปีที่ว่างเปล่านั้น มันมีโอกาสสูงเลยที่มันเคยมีเมืองนะครับหรืออาณาจักรหนึ่งที่มีวิทยาการนะครับที่มันล้ำยุค สุดๆเลย คือเอาง่ายๆนะครับล้ำยุคกว่ายุคสมัยนี้นะครับแต่ไอ้พวกคนแก่นะครับของฝั่งรัฐบาลโลกนะครับตั้งแต่800 ปีก่อนพยายามจะกดขี่ข่มเหงไม่อยากให้โลกพัฒนาไปมากกว่าเดิมเพราะว่าถ้าหากโลกยิ่งพัฒนานะครับมันจะทำให้ไอ้พวกระบบเผ่ามังกรฟ้าพวกอะไรพวกนี้นะครับมันจะถูกล่มสลายลงไปเลยถูกแช่แข็งถูกฟีดเอาไว้ไอ้เมืองโบราณตรงนี้นะครับถูกปกปิดไม่ให้ใครนั้นสามารถรับรู้ได้ว่าเมืองโบราณนี้นะครับแท้ที่จริงอยู่ที่ไหนกันซึ่งหลักฐานหนึ่งที่แสดงได้ว่านะครับมันเคยมีเมืองโบราณอยู่นะครับแต่เป็นเมืองโบราณที่มีเทคโนโลยีนะล้ำยุคกว่ายุคสมัยนี้กับการที่ดร.เวก้าพังนั้นสืบหาข้อมูลใช่ไหมแล้วก็ไปเจอหุ่นยนต์หุ่นหนึ่งที่แบบว่าวิทยาการนั้นล้ำสุดๆเลยซึ่งมันมีบางสิ่งบางอย่างที่เยอะแยะมากกว่านั้นเยอะแยะถึงขนาดที่ดร.เวก้าพังที่ฉลาดที่สุดในโลกมีมันสมองนะครับที่ใหญ่มากที่สุดในโลกยังงงเลยนะครับกับวิทยาการนะครับบางสิ่งบางอย่างในยุคสมัยนั้นมันก็เป็นการบ่งบอกได้อย่างชัดเจนเลยแหละว่าไอ้ช่วง100 ปีที่ว่างเปล่านั้นเนี่ยเคยมีอาณาจักรนะครับที่เคยรุ่งเรืองสุดๆเลยแต่ถูกฟรีซเอาไว้ถูกแช่แข็งเอาไว้ไม่ให้ใครนะครับร่วงรู้นะครับถึงวิทยาการตรงนั้นซึ่งนี่มันก็เลยเป็นสาเหตุไงว่าทำไมกันนะครับพลังผลปีศาจนิกาของลูฟี่นั้นถึงเป็นที่หวาดกลัวนะครับต้องเปลี่ยนชื่อจากพลังผลปีศาจสายโซออนกลายเป็นพลามิเซียนะครับจากผลปีศาจนะครับที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่านิกาก็กลายเป็นยางยืดไปได้มันเลยไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมกันนะครับพลังผลปีศาจนี้จึงเป็นที่หวาดกลัวนะครับของฝั่งรัฐบาลโลกและนะครับของคนทั่วโลกในอดีตนะครับเป็นเพราะว่ามันไม่มีทางอยู่แล้วนะที่ทางด้านฝั่งรัฐบาลโลกนั้นนะครับอยากให้ประวัติศาสตร์นั้นเคยเกือบซ้ำรอยที่บอกว่าเกือบซ้ำรอยนะครับเพราะว่ามันเคยเกือบสำเร็จไงถ้าหากตัดโอกาสใดโอกาสหนึ่งไปได้ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นก็พร้อมที่จะทำนะครับเลยทำให้นะครับสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเลยก็คือมันมีอะไรที่มากกว่านี้หรือเปล่าเกี่ยวกับพลังผลปีศาจนิกะที่ยังไม่เปิดเผยในตอนนี้นะครับความน่ากลัวที่แท้จริงของพลังผลปีศาจนี้นะครับเพราะจริงๆนะถึงแม้เรานะครับจะเห็นว่าพลังผลปีศาจนี้มันโหดเวอร์วังอลังการมากแค่ไหนแต่พลังในตอนนี้และการของพลังผลปีศาจนิกานั้นก็ต้องยอมรับเลยแหละครับว่ามันก็ไม่ได้แบบว่าโอเวอร์นะครับถึงขนาดที่ลูฟี่หมวกฟางของเรานั้นนะครับจะสามารถผูกวงในฝ่าวงล้อมลุยเดี่ยวนะครับในการต่อกรกับฝั่งรัฐบาลโลกได้ขนาดนั้นคือถ้าบอกว่ามีพลังผลปีศาจนิกะแค่นี้นะครับผมบอกเลยว่าไม่มีทางนะครับเพราะในท้ายที่สุดแล้วถามว่าโอเคพลังผลปีศาจนิกะมันเด่นแต่ที่มันเด่นได้จนถึงทุกวันนี้นะครับมันก็มีฮาคิของลูฟี่ที่มันควบรวมกันด้วยจึงทำให้พลังผลปีศาจนิกะนี้ยังมีปริศนาต่างๆมากมายเลยนะครับที่ลูฟี่นั้นอาจจะยังไม่สามารถแตะเข้าไปถึงได้นะครับอาจจะมีพลังนะครับที่มันสูงไปกว่านี้หรือเงื่อนไขบางอย่างนะครับที่สามารถปลดล็อกนะครับการตื่นขึ้นของพลังผลปีศาจนี้ที่มันขั้นไปกว่าเดิมก็เป็นไปได้นะครับเพราะอย่างน้อยๆนะพลังผลปีศาจนิกานี้ถ้ามันไม่ดีจริงนะครับฝั่งรัฐบาลโลกนั้นคงไม่ต้องการนะครับไอ้พลังผลปีศาจนี้ถึงกับต้องเปลี่ยนชื่อหรือไม่แน่พลังผลปีศาจนิกานี้อาจจะเป็นเงื่อนไขบางสิ่งบางอย่างก็ได้กับการที่ลูฟี่นั้นจะสามารถไปนะครับเมืองโบราณนะครับที่เคยหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์วันพีซเมืองที่เคยล้ำยุคในอดีตนะครับซึ่งไอ้พลังผลปีศาจนี้เนี่ยอาจจะมีส่วนและการที่สามารถทำได้และมันอาจจะไปเชื่อมโยงกับท่านอิมว่าทำไมการท่านอิมนั้นนะครับถึงต้องการนะครับอาวุธที่สามารถทำลายทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างมาเธอร์เฟมในการทำลายเมืองทั้งเมืองหายไปในชั่วพริบตาเดียวนะครับเพราะอะไรเพราะว่าท่านอิมนั้น ก็คงอยากจะทำลายนะครับไอเมืองโบราณนี้ด้วยเช่นกันนะครับเมืองที่เคยล้ำยุคใช่ไหมแต่ถ้าเจอพลังแบบนั้นไปก็โอกาสรอดยากในท้ายที่สุดแล้วถ้าใครได้เจอเมืองโบราณนี้ก่อนนะครับ feeling ถ้าท่านอิมได้เจอก่อนแน่นอนท่านอิมนั้นสั่ง bomb ในการทำลายแน่ๆแต่ถ้าหากลูฟี่ได้เจอก่อนและด้วยเงื่อนไขพลังผลปีศาจนิกะอาจจะเป็นความสามารถนะครับที่สามารถค้นหาหรือนะครับไปถึงนะครับเมืองโบราณนั้นได้นะครับและนั่นอาจจะเป็นคำตอบว่าทำไมกันฝั่งรัฐบาลโลกถึงกลัวเหลือเกินนะครับในช่วง100 ปีที่ว่างเปล่าอาณาจักรโบราณนี้นะครับทำไมรัฐบาลโลกไม่อยากให้ผู้คนนั้นร่วงรู้นะครับถึงกับเก็บทุกคนทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพื่อปัดป้องไม่ให้ประชาชนหรือใครก็แล้วแต่ไปถึงจุดนั้นได้และนี่นะครับก็คือความน่ากลัวของพลังผลปีศาจนิกานะครับมันไม่ได้น่ากลัวนะครับแค่ความสามารถพลังเท่านั้นแต่มันมีความน่ากลัวนะครับเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของพลังผลปีศาจนี้และอนาคตของพลังผลปีศาจนี้ด้วยที่สามารถไปแตะต้องนะครับเมืองโบราณในอดีตนะครับหรือความสามารถต่างๆนั้นที่อาจจะเป็นภัยต่อพระเจ้าอย่างแท้จริงในฐานะที่ลูฟี่เป็นคนของตระกูลดีแล้วทุกคนคิดว่าไงกันบ้างคิดว่าพลังผลปีศาจนิกานี้มีความน่ากลัวมากกว่านี้หรือเปล่าทำไมรัฐบาลโลกนั้นต้องหวาดกลัวนะครับหรือคนโคตรทั้งโลกนั้นนะครับเคยหวาดกลัวกับพลังผลปีศาจนี้ก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ